จากเรื่องราวก่อนหน้านี้ค่ะที่สาวเบลล่าราณีนะคะได้ลง Content ใหม่เมื่อวานนี้ใน ยูทูป ค่ะกับรายการเบลล่ามาล้าว อี พี ที่ สิบเอ็ด นะคะที่ได้เชิญเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเรียนมาร่วมด้วยนะคะนั่นก็คือคุณหมิวและคุณโอค่ะโดยเป็นการตอบ ห้าสิบ คำถามนะคะเกี่ยวกับความเป็นเพื่อนของทั้งสามคนตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงปัจจุบันค่ะเล่าเรื่องราวความลับในอดีตนะคะที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนรวมไปถึงเรื่องราวของความรักด้วยซึ่งในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะเป็นการที่ให้ทั้งสามสาวนะคะพูดถึงความในใจกับเพื่อนในระยะเวลา สิบห้า ปีที่รู้จักกันมาค่ะด้านของสาวเบลล่าเนี่ยได้กล่าวว่าดีใจที่ได้รู้จักกันนะคะอยากรู้จักไปเรื่อยๆและอยากเห็นเพื่อนมีความสุขในทุกๆวันค่ะขอบคุณที่รับฟังและอยู่เคียงข้างตลอดนะคะด้านของคุณมิวค่ะได้บอกว่าเบลล่าคือคนที่ไม่เปลี่ยนไปเลยตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันช่วงแรกๆที่เบลเป็นดาราก็จะมีคนมาเตือนว่าเดี๋ยวเบลล่าดังก็จะหายไปแต่จนถึงวันนี้เบลก็ยังไม่เปลี่ยนไปเลยด้านของคุณโอนะคะก็พูดทั้งน้ำตาว่าขอบคุณที่มีเพื่อนทั้งสองคนนี้ทำให้มีความสุขนะคะงานนี้ทำเอาเพื่อนๆร้องตามกันเลยทีเดียวละค่ะก่อนที่สาวเบลล่านะคะจะเสริมว่าตั้งแต่ที่ตนเข้าวงการใหม่ๆก็จะบอกเพื่อนว่าวันไหนที่เบลล่าเปลี่ยนไปให้เตือนด้วยนะและนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้เบลล่านะคะต้องมาเจอเพื่อนบ่อยๆเพื่อเช็คว่าเบลล่านั้นเปลี่ยนไปจริงไหมตนไม่อยากจะเปลี่ยนไปตามแสงสีหรือรู้สึกว่าตัวเองนั้นเลิศเลอกว่าคนอื่นและเพื่อนคนนี้ก็คือสำคัญในชีวิตของเบลล่ามากๆค่ะและหากย้อนกลับไปกันนะผู้ชมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานะคะตอนที่สาวเบลล่าได้ออกมาตอบปมดราม่าที่เธอถูกโยงนั้นช่วงหนึ่งนะคะได้ตอบถึงประเด็นที่เธอนั้นดูเหมือนไม่ค่อยมีเพื่อนในวงการบันเทิงหรือเปล่านะคะโดยเธอก็ได้ตอบไปว่าด้วยการทำงานของเธอเองนะคะเวลาว่างน้อยก็เลยเลือกที่จะใช้เวลาว่างเนี่ยกับคนที่สนิทจริงๆอย่างเช่นคุณแม่เพื่อนสมัยเรียนค่ะ
คือด้วยการทำงานของเบลอะเวลาว่างของเบลมันน้อยมากๆเลยใช่ไหมคะฉะนั้นคือเวลาว่างเบลอะเบลเลือกที่จะใช้กับคนที่สนิทจริงๆอย่างเช่นอยู่กับคุณแม่อยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่สนิทหรือว่าเพื่อนสนิทที่เรียนมาด้วยกันนอกนั้นเวลาของเบลก็คือนอนแล้วอะค่ะแล้วก็เบลก็ไม่ค่อยได้ออกไปสังสรรค์กับคนที่ไม่ได้สนิทด้วยอะไม่ได้สังสรรค์กับคนอื่นคนอื่นก็เลย อาจจะไม่ได้เห็นภาพภาพนั้น อย่างที่บอกอะทุกคนมันก็สำหรับตัวเบลอะก็คือเป็นเพื่อนทั้งหมดในวงการอย่างเงี้ย อุ้ยไม่ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมันเป็นเรื่องของเวลาของเบลเนี่ยแหละงานของเบลที่มันไม่มีเวลาว่างสักเท่าไหร่อะค่ะ
ล่าสุดในโลกโซเชียลนะคะหลังคลิปของสาวเบลล่าและเพื่อนสนิท on air ไปแล้วนั้นด้านของชาวเน็ตก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายค่ะทั้งชื่นชมในความเป็นเพื่อนของทั้งสามคนและบางคนนะคะก็บอกว่าให้แก๊งนางเอกมอม้าเนี่ยมาดูการทำ Content ที่ดีค่ะแบบนี้แหละเขาเรียกว่าเมาส์แบบสร้างสรรค์นี่คือ Content ที่ดีมากไม่พาดพิงใครรักเบลล่ามีเพื่อนน้อยแต่จริงใจดีกว่ามีเพื่อนเป็นร้อยมีแต่อิจฉา เพื่อนน้อยแต่ร้อยคุณภาพ เพื่อนสนิทเบลล่าคือดีมาก เบลล่ามีเวลาน้อย เขามาหาที่บ้านมากินข้าวด้วยกัน บางคนซื้อบ้านติดกันเลย ที่มีลูกชื่อน้องเก้นฉันตามลูกเขา ฟังแล้วปลื้มปริ่มอารมณ์เหมือนว่าเรารักคนไม่ผิด ในวงการมีแต่ใส่หน้ากากเข้าหากัน มีเพื่อนนอกวงการแหละดีแล้ว เพื่อนน้อยแต่คุณภาพ เพื่อนดาราส่วนมากใส่หน้ากากหรือเปล่านะรักนาง เพื่อนน้อยแต่ว่ามีค่าก็พอเพื่อนเยอะแต่จับกลุ่มสตอก็ไม่ต้องมีดีกว่า เบลล่าเขาทำให้สี่มอดูว่าคอนเทนต์สร้างสรรค์น่ะมันมีเยอะแยะไป นึกถึงมอมาน่ากลัวทั้งสี่ คอนเทนต์ดีไม่เหมือนสี่มอซึ่งนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะคะที่ชาวเน็ตได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะท่านผู้ชมในเรื่องของดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะ สาวๆก็น่าจะเคลียร์ใจกันไปแล้วนะคะ ส่วนสาวเบลล่าและเพื่อนๆนะคะก็ต้องยอมรับเลยละค่ะว่าเป็นคลิปที่ดูแล้วปลื้มปริ่มอดยิ้มตามไม่ได้จริงๆค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง ยูทูบ Top Dara ด้วยนะคะ